น้องครับ ผมไม่เล็กนะครับ
เฮ้ย เวรกรรมถ้าพี่เขาเป็นแบบที่เราคิดอะ เฮ้ย ไม่ได้แล้ววันนี้แต่งตัวไม่มิดชิดด้วย ใครมาวะ หรือว่าจะเป็นช่างแอร์ อ่ะ พี่ช่างแอร์จริงด้วยค่ะ เชิญค่ะ
แอร์อัดไออัพ
อะไรนะคะ
เอ่อแอร์
อ๋อแอร์เอ่อตอนนี้เลยค่ะพี่ ค่ะ เนี่ยพี่ตัวนี้แหละค่ะ
ไอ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 
เมื่อคืนนี้หนูก็นอนเล่นอยู่ดีๆนะพี่ อยู่ๆมันก็ดับเฉยเลยอ่ะพี่ช่วยดูให้หน่อยนะ ฮัลโหลแก
แก วันนี้อย่าลืมนัดนะเว้ย
เออรู้แล้วแหละฉันไม่ลืมหรอก
นี่นะได้ข่าวว่าอีจี้อ่ะมันเตรียมเครื่องดื่มไว้เยอะมากสงสัยนะกัจะแบบไม่เมาไม่กลับเลยอ่ะ
แหม งั้นก็จัดเต็มไปเลยสิคะ
นี่แล้วทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อพอดีแอร์ห้องฉันมันเสียอ่ะฉันก็เลยให้ช่างมาดูให้หน่อยอ่ะแกรู้ไหมฉันต้องทนร้อนทั้งคืนไม่ไหวว่ะ
ว้าย ช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่าเนี่ยระวังนะแกอย่าไปอ่อยเขาว่า
ว้าแกเพ้อเจ้อแล้ว
ไหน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 เปิดกล้องหน่อยสิอยากจะเห็นหน้าอยากดูซิว่าจะหล่อหรือเปล่า
เลอะเทอะอย่างแกแค่นี้นะ
น้องครับ ผมไม่เล็กนะครับ
เฮ้ย เวรกรรมถ้าพี่เขาเป็นแบบที่เราคิดอะ เฮ้ย ไม่ได้แล้ววันนี้แต่งตัวไม่มิดชิดด้วย แต่งตัวมิดชิดขนาดนี้ ค่อยสบายใจหน่อย เฮ้ยแต่ ถ้าพี่เขาเป็นเหมือนในข่าวอะทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยหรือว่า พี่เขาจะปลอมตัวเป็นขโมย เฮ้ย ฮัลโหลแม่
ไข่มุกทำอะไรอยู่ลูก
พอดีแอร์ห้องหนูมันเสียค่ะหนูก็เลยให้ช่างมาซ่อมหน่อย
ระวังตัวนะลูก ช่วงนี้มีข่าวที่ว่ามีคนปลอมตัวเป็นช่างเข้ามาในบ้าน แล้วก็ขโมยของไปเยอะแยะมากมายเนี่ย ระวังตัว
โอ้ยแม่จะพูดทำไมเนี่ย
ก็แม่พูดเพื่อความหวังดีน่ะ ระวังตัวด้วยล่ะ
โอเคค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ต้องรีบเก็บของ เก็บของหมดสักทีค่อยโล่งใจหน่อย
เอ่ออองอัพ
คะ
เออ E I I X อัพ
ฮะ อะไรนะพี่
E I I X อัพ
เฮ้ยพี่ไม่ได้เล็ก นี่ ช่างแอร์ตำนานจริงๆด้วยอ่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ครับ
หยุดอย่าเข้ามาในโรคจิต ไอ้ลามกคอยดูฉันแจ้งนิติเฮ้ยไม่สิฉันแจ้งตำรวจแกโดนเข้าคุกแน่ไอ้โรคจิตลามกเฮ้ยเฮ้ย มีคนมาแกโดนแน่ฉันแจ้งตำรวจกับแก
เออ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 ไม่ได้ไม่ได้เออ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 
พี่ พี่ พี่ช่วยหนูด้วยมีไอ้โรคจิตคนนึงอ่ะมันทำอะไรไม่ดีกับหนูอะพี่นี่ไงไอ้คนนี้แหละที่มันจะทำอะไรไม่ดีกับหนูอ่ะ
เดี๋ยวคนนี้เนี่ยนะ
ก็คนนี้แหละทำไมอ่ะ เอ้า นี่พี่ขำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าพี่สองคนรวมหัวกันอ่ะเฮ้ย ถึงหนูจะสวยแค่ไหนพี่ก็ไม่ควรทำแบบนี้นะพี่ทำอะไรหนูเลยนะขอร้อง
โอ้ยน้อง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 ใจเย็นๆก่อนน้องแล้วฟังพี่นะ ก็พี่ว่าน้องเข้าใจผิดอะไรไปกันใหญ่แล้วอะ
พี่จะไม่ให้หนูเข้าใจผิดได้ไงอ่ะก็เพื่อนพี่อ่ะบอกว่าผมไม่เล็กนะครับมันเหมือนกับตำนานที่เขาเล่าขานกันมาเลยนะพี่
โอ้ย ไม่พี่ว่าน้องเข้าใจผิดแล้ว คนเนี้ยเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของพี่เอง
ฮะนี่เพื่อนเหรอ
ใช่ ก็เนี่ยพี่เขาเป็นช่างแอร์ประจำที่เนี่ย คนที่อยู่ที่เนี่ยนานๆเนี่ยรู้จักแกกันหมด เออและอีกอย่างหนึ่งนะพี่เขาเนี่ยก็มีครอบครัวอยู่ที่นี่ อยู่ห้องข้างบนอีกชั้นหนึ่งเนี่ย
แล้ว ที่เพื่อนพี่บอกว่าผมไม่เล็กนะครับอ่ะคืออะไรอ่ะ
E I I X อัพ
นั่นไงเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่พูดอีกรอบหนึ่งนี้
ออกแอปออกแอป อีอ่ะ ไอ ไอ เอ็กซ์ อาร์
ฮะ
โอเคเข้าใจแล้วพี่เขาบอกว่าอันเนี้ย ยังไม่ได้เช็คก็คือหมายถึงรีโมทแอร์ยังไม่ได้เช็คใช่ไหมพี่
อ่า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 
อ้าวแล้วพี่เอารีโมทแอร์มาทำไมอ่ะ
อ่า อ๋ออ่ะ ไอ อาร์ ไอ อ่ะ อี โอ ไอ แอล
อ่ะ เขาบอกว่าน้องอ่ะไปทำอะไรกับรีโมทแอร์หรือเปล่า
อ๋อ ก็เมื่อคืนเนี้ยหนูเห็นว่าแอร์มันดับอ่ะหนูก็เลยกดมั่วๆไปอ่ะพี่
อ่าอ่าโอเอโอเออัน L E I X L นะ
พี่พี่ไปเช็คกันครับ
เออ
โอ้ อะไรไปเนี่ย
โล่งอกไปที
เออนี่น้อง วันหลังอ่ะถ้าน้องมีอะไรสงสัยเนี่ยน้องต้องถามเข้าใจเปล่า ไม่ใช่แบบไปเอะอะโวยวายคิดเองเออเองอย่างเงี้ย ยังดีนะเนี่ยที่น้องยังไม่แจ้งตำรวจถ้าแจ้งตำรวจขึ้นมากลายเป็นเรื่องใหญ่อ่ะทำไง มีสติเยอะๆรู้ป่ะ
ค่ะหนูเข้าใจแล้วค่ะพี่
เออโอเคพี่ไปก่อนนะ
ค่ะ
อะไรมันลงมันเล็กเอองงไปหมดไป
วันนี้มันเรื่องอะไรนักหนาวเนี่ย ฮัลโหลแก
แก เป็นไงบ้างอะช่างแอร์ในตำนานอะ
โอ้ยอีบ้าแค่นี้ก่อนนะ
ชิดลมทีวี เรื่องราวดีๆ สะท้อนสังคมไทย ฝากติดตามกันด้วยนะคะ